สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันในคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ปั้น Sonic คันนี้ขึ้นใหม่นะครับ จอดไว้นานแล้วครับ ไม่ได้ขี่สักที ดูครับสภาพ สนิมครับ แตกหมดแล้วครับ ซีลโช้ค ขี้ฝุ่นเกอะเลยครับ โอ้ ดูครับ เครื่องเป็นห้าเก้าชักสามนะครับ สนิมทั้งคันครับตอนนี้ ฝุ่นเกอะ โอ้โห มาติดตามกันครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ เครื่องก็ สตาร์ทให้ฟังนะครับ ติดไหมไม่รู้ ไม่ได้ขี่นานแล้วครับ ติดแล้วครับ แต่ว่าเราจะทำสเต็ปใหม่ครับ หกหกชักห้าครับรอบนี้ ไว้รอชมคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าจะออกมายังไงครับ จะปั้นทั้งคันครับ